สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ราศี ขอโทษนะครับ ลัคนาตุล ในเดือนกันยายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ก่อนอื่นขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเรานะครับ เริ่มต้นกันที่การโคจรยกย้ายราศีภาพรวมนะครับ ในเดือนนี้จะมีการโคจรยกย้ายราศี5ดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควร ได้แก่ดาวเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพฤหัสบดีครับ เดือนนี้จะมีดาวโคจรย้ายราศีดีครึ่งเสียครึ่งแทบจะทุกดวง ยกเว้นดาวพฤหัสบดีที่จะเสีย 100% นะครับ เพราะเนื่องจากว่าดาวเนี่ยมัน กลุ่มกันปะทะกันหลายดวงเนาะ ก็พูดไปแล้วในคลิปการพยากรณ์ภาพรวม 4 เดือน ปลายปี 2564 นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้ครับ จะได้รู้ไกด์ไลน์ระยะยาวเนาะ เริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดกันเลยครับ ของคนราศีตุลก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเดินหน้าแล้วนะครับ จากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลวันที่ 8 กันยายน 64 ออกจากราศีกันที่เป็นนิจคืออ่อนกำลังในรอบ 1 ปี แต่กลับมาเป็นเข้มแข็งที่สุดในรอบ 1 ปีแทนนะครับ 8 กันยายนเป็นต้นไป ทีนี้ได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นของคนราศีตุล หมายถึง วาสนาของเราเนี่ยเข้มแข็งในรอบปีทำให้ตัวเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เป็นลักษณะของจิตใจอะไรเงี้ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะว่าคนที่เกิดในลัคนาเดียวกันเนี่ยแต่ว่า ในพื้นดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนเนี่ยมันยังแบ่งย่อยได้อีก 30 รูปแบบนะครับ เพราะอะไร องศาของดาวประจำตัวของเราเนี่ยนะครับหรือลัคนาของเราเนี่ย มันแตกต่างกันนะครับ อย่าลืมว่า 1 ราศีมี 30 องศา มีฤกษ์กำกับอยู่ 3 ฤกษ์และมี เขาเรียกอะไรอะ ดาวทำมุมกันต่างกันด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คำพยากรณ์จะไปในทางแนวเดียวกัน แต่ไม่ใช่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนเนาะ มันมี 30 องศาก็ประมาณว่า 30 รูปแบบนั่นเองนะครับ ทีนี้ ดาวประจำตัวเข้มแข็งแบบนี้มันก็มีข้อดีอย่างที่บอกไปแต่มันก็ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ดาวศุกร์เล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีเมษภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา 1 เดือนครับ จากวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปเนาะคืออย่างนี้ ศุกร์เล็งมฤตยูเนี่ยมีความหมายว่า ผิดหวังอย่างไม่คาดฝัน ดังนั้นวิธีการแก้ง่ายที่สุดหมายถึงอย่าคาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราทำอะไรด้วยความที่ตั้งใจพยายามมุ่งมั่น ทำสิ่งนั้นให้เต็มที่แล้วมันจะเป็นอย่างไรก็ให้มันเป็นไปตามนั้นเนาะเพราะว่าอะไร คือผมจะบอกเลยว่า บางคนทำได้บางคนทำไม่ได้เพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพพันธุเบียนกันกับดาวศุกร์ด้วยนะครับไอ้เสาร์กับศุกร์เนี่ยเป็นคู่เส้นศัตรูเป็นคู่ร้ายกาจมากๆในเรื่องของความสุขความสมหวังนะครับและดันเป็นมุมฉากกับดาวมฤตยูอีกนะครับมันเป็นมุมสามเหลี่ยมเลยนะครับมันเลยทำให้เขาเรียกว่าอยู่ในแกนทวารและดาวเกตก็เข้ามาเป็นจตุสไดเกณฑ์อีกนะครับเป็นสี่เหลี่ยมกากบาทเนี่ยนะครับมันร้ายมากมันแรงมากด้วยและดาวเกตก็ให้แสงกับดาวเสาร์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย คุณเป็นราศีแม่ธาตุ ราศีทวารเป็นราศีที่เป็นกากบาทนั่นแหละดังนั้นเนี่ยมันได้รับผลอิทธิพลเต็มที่เลยครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับทั้ง มันจะต้องระวังเรื่องอะไรตัวเองเรื่องคู่ครองเรื่องของครอบครัวและเรื่องของ การงานนะครับมันจะเล็งกันเป็น4ทางเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดาวปะทะกันเนาะดังนั้นเนี่ยมันมีดีด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่เสีย อย่างเช่น ศุกร์เล็งกับมฤตยูเนี่ยผิดหวังอย่างไม่คาดฝันแต่ถ้าเรารู้แล้วเราแก้ได้ด้วยการปล่อยวางด้วยการที่ไม่คาดหวัง คุณก็จะสมหวังทันทีเพราะอะไรดาวศุกร์เป็นเกษตรมันหมายถึงความมั่นคงครับเรื่องของวาสนาของเราแปลว่าชีวิตเราเนี่ยจะดีทุกอย่างเลย แล้วแต่เราตั้งเป้าหมายครับถ้าคุณปล่อยวางได้ มันค่อนข้างจะแบบย้อนแย้งหรืองงๆนิดนึงแต่คุณทำได้รับรองว่าคุณก็จะเกิดความมั่นคงขึ้นได้แน่นอนนะครับ1เดือนเนาะไม่ต้องกลัวมากนะครับแค่1เดือนเดียวมันก็ผ่านพ้นไป ดาวพฤหัสบดีเล็งกับดาวเกตเนี่ยเป็นคู่โหราศาสตร์นะครับก็หมายถึงวิชาความรู้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองพยายามทำบุญให้มากๆครับเพราะว่าดาวเกตเข้าภพกรรมะหมายถึงการกระทำเวรกรรมนะครับก็หมายความว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นก็ทำดีก็ต้องได้ดีนั่นแหละนะครับก็เหมือนกับว่าทำดีผีคุ้มอะไรแบบนี้ครับคิดซะว่าแบบนั้นหรือทำดีเทพคุ้มครองอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้มันจะแก้ดาวเสาร์ได้ด้วยนะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวอัตคัดดาวแห่งความแบบตนีทีเหนียวถ้าเราให้บริจาคทานทำบุญเนี่ยหมายถึงการสละทรัพย์เนาะมันก็จะหมายถึงว่าก็คือการทำบุญแล้วเดี๋ยวก็ได้สิ่งดีๆตอบแทนนั่นแหละครับว่าจะแก้ดาวเสาร์ไปในตัวเนาะ หมายถึงว่าเข้าดาวเสาร์ที่ดีแล้วเราจะได้ดีจากดาวเสาร์ก็คือความยาวนานนะครับดาวเกตจะไปฟื้นฟูให้ดาวเสาร์เนี่ยเกิดความยั่งยืนยาวนาน ต่อไปเนาะก็ถือว่าพลิกร้ายกลายดีได้อยู่ที่ว่าเราเข้าใจหรือเปล่าทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ การงานเนาะการงานก็บอกไปแล้วว่าดาวเกตอยู่เนี่ยหมายถึงการกระทำและเวรกรรมด้วยดังนั้นเนี่ยพยายามทำไปในทางกุศลกรรมเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยทั้งถอยหลังทั้งเป็นนิดหมายถึงอ่อนกำลังในรอบ12ปีอีกครั้งหนึ่งและจรมาชนกันกับดาวเสาร์เป็นเกษตร เขาเรียกว่าดาวคู่เปลี่ยนแปลงคู่พระคู่โจรตอนแรกจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ร้ายก่อนเพราะว่ามันจะมีปัญหาเพราะดาวสองดวงนี้คู่ขัดแย้งกันแบบอันนึงสุปเคราะห์ที่แบบเป็นพระอีกอันนึงเป็นโจรหมายถึงความคิดเห็นต่างกันพระก็ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ ทางธรรมหมายถึงความถูกต้องไม่มีการแบบ คือไม่มีตรงกลางอะครับ ดาวสองดวงนี้ไม่มีตรงกลาง ไอ้ดาวเสาร์เนี่ยดาวโจรเนี่ยก็หมายความว่า ฉันจะอยู่รอดได้จากการลักเล็กขโมยน้อยนะครับก็แปลว่าคือมันสวนทางกันแต่พระบอกว่า อยากได้ต้องขอสิ อย่าคือพระดำรงชีพด้วยการขอนะครับหมายถึงการบิณฑบาต แต่จริงอยู่ว่าคือมันดูน่าเกลียดเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ ญาติโยมเป็นผู้ บริจาคหรือเป็นคนสละเรื่องของอาหารการกินให้อะไรแบบนี้นะครับแต่ตามจริงอ่ะเขาเรียกกันว่าเป็นผู้ขอนะครับ เพราะว่าพระเดินบิณฑบาตไม่ได้หมายถึงว่าญาติโยมเอาไปให้ที่วัดถูกไหมครับมันคนละเรื่องนะ ถ้าเผื่อญาติโยมเอาไปที่วัดเนี่ยหมายถึง ไม่ได้ขอแต่ถ้าเผื่อพระบิณฑบาตแปลว่าขอครับทีนี้ พอมันเจอกันเนี่ย มันก็จะเกิดความยั่งยืน ในระยะยาวเพราะว่าอะไร ดาวพฤหัสบดีเป็นพระจะไปกล่อมให้ดาวเสาร์เนี่ยกลับตัวกลับใจเป็นคนดีดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้หมายถึงว่าในทางคำพยากรณ์ของทางโหราศาสตร์เขาบอกแบบนี้มานะครับว่าเดี๋ยวพระจะไปกล่อมให้โจรเนี่ยกลับใจก็ได้รับผลดีก็คือเป็นเกษตรของดาวเสาร์นั่นเองคือความยืดยาวถาวรในอนาคตก็คือความมั่นคงนั่นเองเนาะก็ถือว่าโอเคอย่างน้อย มันก็ได้รับผลที่ดีนะมันไม่ได้ร้ายเสมอไปอะไรแบบนี้ครับหรือเราคิดซะว่าทำดีมีผลนะครับ ทำดีสักวันหนึ่งก็ได้ดีเดี๋ยวดาวเสาร์จะให้ผลที่ดีครับและให้ มหาศาลเลยนะไม่ได้ให้ธรรมดานะดาวเสาร์เนี่ยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเกลียดดาวเสาร์นะครับ แค่ว่าเขาทำตามหน้าที่ให้โทษทุกตามหน้าที่ครับทีนี้เรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินของคนราศีตุลเนี่ยคือดาวอังคารดาวอังคารย้ายราศีเหมือนกันครับจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักรวันที่6กันยายน64เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งการ action การกระทำ มหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันแต่โชคดีตรงที่ว่าเข้าภพวินาศอะทำไมดีอะ ภพวินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายแต่ดาวอังคารเป็นมหาจักรจะเป็นตัวแก้ให้สิ่งที่มันงอนแง่นสิ่งที่มัน ล่อแร่ ให้กับฟื้นคืนสภาพ มันยืดระยะเวลาออกไปได้ครับอย่างเช่น คนที่อายุมากหน้าตาก็เสื่อมโทรมใช่ไหมครับยกตัวอย่างเนาะก็ไปโบท็อกไปฟิลเลอร์ไป ศัลยกรรมหน้าก็ดีขึ้นมาเหมือนเดิมนะหมายถึงว่าดีขึ้นแต่ไม่ได้เหมือนเดิมขออภัยดีขึ้นนี่ไงครับมันหมายความว่ามันชะลอวัยนะครับไอ้ดาวอังคารที่เป็นมหาจักรเนี่ยเหนื่อยลำบากวิ่งเต้นเนี่ยแต่มันสามารถ ค้ำหลังลัคนาเราได้ทำให้ทุกอย่างเนี่ยที่มันล่อแร่เนี่ยกลับยืดเวลาออกไปได้ครับ แต่จะยืดได้นานไม่นานอยู่ที่ตัวคุณ ที่จะแบบมีกำลังยืดมันได้แค่ไหนอะครับเนาะ ถ้าเข้าใจมันก็สามารถทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยขยันอดทนมุ่งมั่นพัฒนานะครับแล้วคุณจะ สามารถคงอยู่ในสิ่งนั้นไปได้อย่างเช่น คุณมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองของคุณ แต่มันจะสามารถสานสัมพันธ์ต่อไปได้ยังไม่ถึงกับการเลิกลาหย่าร้างแต่คุณต้องเข้าใจเรื่องของดาวอังคารให้มากคือ ข้อดีคือขยันมุ่งมั่นอย่างที่บอกไปข้อเสียคืออารมณ์ อย่าใช้อารมณ์นำชีวิตเพราะปัญหาจะยิ่งทำให้มัน จบไปเลยทันทีคือดาวอังคารเป็นดาวสองขั้วตรงที่ว่า เป็นดาวที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้กับเป็นสิ่งที่ทำลายสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เช่นเดียวกันมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับไส้เดือนนะครับที่มันมีสองเพศอ่ะ ไอ้ดาวอังคารเนี่ยก็มีสองด้านเหมือนกันพร้อมกันเลยหมายความว่า คือให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนักวิศวกรวิศวกรรมที่ สร้างตึกอะครับ คือถ้าพื้นที่ไหนมันมีตึกอาคารอยู่แล้วแต่มันเก่ามันทรุดโทรมแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำลายทิ้งถูกไหมครับ ดาวอังคารก็คือช่างช่างก็คือเป็นคนที่ทำลายตึกเก่าก่อนระเบิดมัน ทุบมันถูกไหมครับนี่คือการทำลายล้างแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่คือการสร้างขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยดาวอังคารจะมีอยู่2อย่างอยู่ที่ว่าเราอะเข้าทางไหนถ้าเราเข้าใจดาวอังคารดีเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่า ถ้าเราใช้อารมณ์เนี่ยปัญหาทุกอย่างจะยิ่ง drop ยิ่งทำให้ทุกอย่างพังทลายลงไปเพราะอยู่ในภพวินาศหมายถึงสิ้นสุดเลยครับ จากการแบบว่าความสัมพันธ์กับคู่ครองสมมตินะคู่ครองเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันอ่ะเลิกเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีข้อดีอยู่ที่ว่าถ้าคุณเข้าใจดาวอังคารแล้วคุณไม่ใช้ความร้อนแรงเร็วเนี่ยปัญหาทุกอย่างก็สามารถสงบได้สามารถยืดต่อไปได้อะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยเข้าให้ถูกทางทำให้ถูกทางมีทัศนคติให้ถูกกับดวงดาวและตีคำพยากรณ์ของผมให้เข้าใจด้วยนะครับแล้วคุณจะสำเร็จแน่นอนนะต่อไป ดาวสุดท้ายก็คือการ ลืมบอกไปว่าดาวอังคารเป็นดาวการเงินเนาะการเงินเนี่ยภพวินาศค่าใช้จ่ายเยอะครับหมายถึงเทหมดหน้าตักไปเลยนะเพราะภพวินาศหมายถึงหมดอย่างเช่น เรามีเงินเนี่ยอย่าประมาทนะดาวอังคารเนี่ยหมายถึงอารมณ์ด้วยนะครับก็คือการทำอะไรด้วยแบบว่ารีบอะครับรีบร้อนดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยในช่วง17กันยายน64กลางเดือนเนี่ย ร้อนแล้วเกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะเป็นคู่ศัตรูใหญ่นะครับหมายถึงการเลือดตกยางออกการ ขับรถระวังนะครับการใช้ของมีคมในเรื่องของการงานเนี่ยต้องระวังบาดทิ่มแทงเอาได้คืออย่างนี้ครับยกตัวอย่างให้ฟังคือเรื่องของการเงินนะดาวอังคารเป็นดาวการเงินอยู่ในภพวินาศเป็นมหาจักรเนี่ยหมายถึงว่าเรากำลังจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วระหว่างทางเนี่ยดันไปทำกระเป๋าตกกระเป๋าตังหาย ก็หมายถึงว่าหมดกระเป๋าไปเลยนะก็คือวินาศหมายถึงการสิ้นสุดก็หมายถึงว่ากระเป๋าหายอะครับมันคือไม่ได้หมายถึงว่ากระเป๋าตังตกแล้ว กลับไปเก็บได้อะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะครับมันคือหายไปเลยนะคือเราไม่รู้ว่ามันหายอยู่ที่ไหนอะไปตามเก็บมันก็ไม่เจอแล้วอะไรแบบนี้นี่แหละคือภพวินาศมันร้ายมากนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ดังนั้นเนี่ยมีสติเข้าไว้แต่โชคดีที่ดาวพุธเนี่ย กุมด้วยแต่ถ้าไม่มีสติมันก็จบเหมือนกันนะคืออย่างนี้ดาวพุธอยู่วินาศเนี่ยมันมีดีมีเสียเหมือนกัน คือหมายความว่าสติสตังไม่ค่อยมีหรอกครับแต่ถ้ามีสติแปลว่าแก้ได้ทุกอย่างเหมือนกันดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการเอาตัวรอดเพราะเป็นธาตุน้ำไหลลื่นได้ดังนั้นเนี่ย มันหมายความว่าถ้าสติมาปัญญาเกิดเรียบเรียงทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบแล้วมันจะแก้ได้ควบคุมกับดาวอังคารที่ต้องวิ่งเต้นนะครับมันก็แปลว่าเดือนนี้ มันมีทั้งได้และเสียหมายความว่าสิ่งที่มันจะพังคือมันต้องเกิดเรื่องให้เกิดความล่อแร่เกิดขึ้นเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นแต่ว่าเราสามารถยื้อหรือทำให้มันนั้นไม่พังทลายได้นั่นเองนะครับด้วยความมุ่งมั่นของเราด้วยความสติของเรานั่นเองเนาะต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของคนราศีตุลเนี่ยคือดาว อังคารเช่นเดียวกันในราศี สิงห์ขอโทษนะครับราศีกันภพวินาศเหมือนกันเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาว การเงินเนาะก็หมายความว่า ต้องตื้อต้องพยายามหน่อยนะเพราะว่า มันเป็น มหาจักรมหาจักรหมายถึงการบุกป่าฝ่าฟันแปลว่า ต้องเที่ยวหาเที่ยวส่งนะครับเพราะว่าอยู่ในภพวินาศห่างไกลกันครับมันหมายถึงว่า มันจะมีการไปหากันบ่อยๆเนาะหมายถึงว่ามันอยู่ไกลกันแต่มันก็ยังคิดถึงกันอย่างเงี้ยมันก็จะไปหากันบ่อยนะครับแต่ต้องระวังนะช่วงนี้การเดินทางไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าอยู่จังหวัดที่ไม่อยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ยมันยังโอเคอยู่แต่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่สีแดงโอ้ยแย่แล้วนะครับก็ เป็นการเข้าสังคมไม่ค่อยดีเนาะแต่มันจะต้องมีการเดินทางไกลนะครับไปเจอกันอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ ดาวคู่ครองเนี่ยดันไปชุมนุมกันในภพวินาศด้วยนะครับในเดือนกันยายนเนี่ย ค่อนข้างร้ายหน่อยนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีถอยหลังครับก็ระวัง2เดือนนะกันยากับตุลานะครับ2เดือนเท่านั้นประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับก็จะผ่านพ้นคือ ต้นเดือนพฤศจิกาจะดีขึ้นละยิ่งเดือนตุลาคมเนี่ยดาวเสื่อมหลายดวงเลยต้องระวังเนาะทีนี้ ดาวคู่ครองเนี่ยไปตกภพวินาศเนี่ยเจอทั้งดาวคู่ศัตรูและดาวดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ อย่างนี้ดาวอาทิตย์พุธ หมายถึง คู่วิชาการคือการจดทะเบียนร่วมหุ้นเซ็นสัญญาต่างๆใดๆเนี่ยแหละนะครับ ระวังไม่ควรทำเพราะ1อยู่ในภพวินาศเสีย1ละ2มีดาวคู่ศัตรูอยู่ไม่ควรทำอังคารพุธคู่ทะเลาะวิวาท อาทิตย์อังคารคู่แตกหักคู่อุบัติเหตุ ไม่ควรทำเลยมี2อย่างและอยู่ในภพวินาศเสีย3ต่อครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าค้ำประกันใครอย่าให้ใครค้ำประกันเราเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเพราะคนอื่นจะนำภัยมาสู่นะครับ แล้วก็ปัญหาเนี่ยจะเข้าทางคู่ครองได้ด้วยนะเพราะว่าตกวินาศ คู่เนี่ยจะมีการเดินทางไกลจะ ไปยังต่างถิ่นต่างแดน ตัวเราเองอาจจะคือคนโสดนะจะได้เจอคู่ต่างชาติอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นลักษณะของการที่อาจจะเกิดปัญหาได้ด้วยนะครับคือคู่มีปัญหาเราก็ต้องได้ไปรับรู้ในปัญหาเหล่านั้นนะครับแต่1เดือนก็ผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ